อย่าว่าแต่เจ้าเสือใหญ่เลย คือเตะไปแล้วก็งอขนาดนั้นน่ะ กรรมการต้องไปคุยกับเขาหรือว่าควรนับเขา
รถถังเดือดออกมาพูดเรื่องดราม่าถ้ากรรมการตัวล่างเห็นชัดกว่าเอาตัวล่างขึ้นมาข้างบนเวที ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ก็จะเสนอข่าวดราม่านะครับเรื่องการให้สัมภาษณ์ของรถถังไม่ใช่ดีการไลฟ์สดของรถถังจิตเมืองนนท์ที่มาพูดถึงเรื่องนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระจันทร์ฉาย เจ้าเสือใหญ่และก้องธรณี และแต่ละคู่มีความเป็นมายังไงนะครับเราจะมาพูดกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เริ่มไปที่คู่ของเจ้าเสือใหญ่กันก่อนนะครับ ซึ่งไฟต์นี้นะทางด้านของอาคีเป็นฝ่ายเอาชนะเจ้าเสือใหญ่แบบคะแนน 3 เสียงนะครับ แต่ดราม่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับดราม่าก็คือในรูปเกมการชกในยกที่ 3 ทางด้านของเจ้าเสือใหญ่นะครับเร่งเครื่องนะครับ เพื่อจะเอานำนับกลับมาได้นะเพราะว่าถ้าได้นับก็คือพลิกกลับมาชนะเลย แต่จังหวะมันก็เข้ามาจนได้นะครับ ต่อยอากิฟหน้าหงายนะปุ๊บและก็ล้มนะครับไปเด้งกับเชือกกรรมการออกมาห้ามปุ๊บเรียบร้อยใครก็นึกว่าจะนับเรียบร้อยไม่นับนะครับปล่อยให้ต่อยต่อเฉยเลยนะครับ ตัวของอากิฟก็ยังมีอาการเซนะครับ จังหวะนั้น และตัวนี้นะครับมันจะเป็นดราม่าเกิดขึ้นเนื่องจากตัวนั้นนะครับเป็นจุดพลิกเกมของเจ้าเสือใหญ่เลยนะครับ ถ้าได้นับจังหวะนั้นนะครับเกมพลิกเลยนะชนะเลยนะผมมั่นใจด้วยนะเพราะว่าเขาเดินทำอาคีฟเขาถอยตั้งแต่ยก 2 ยก 3 แล้วนะครับเขาได้นับแล้วเขาไม่ต่อยเลยนะเขาไม่แลกด้วยหนีอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชม นับจังหวะนั้นมันก็เลยเป็นนับพลิกเกมนะครับ ถ้าได้นับจังหวะนั้นก็คือพลิกล็อกเลยนะท่านผู้ชม แต่กรรมการไม่นับนะครับ จังหวะนั้นน่านับมากนะ ลองคิดดูเอานะครับ ถ้าไม่มีเชือกเข้านอนแล้วนะครับ พอกรรมการมาห้ามในจังหวะนี้นะครับ มันก็ทำให้นะครับรูปเกมมันเปลี่ยนแปลง แทนที่เราจะเข้าไปซ้ำนะครับ มันก็ไม่มีโอกาสแล้วนะ เพราะว่าเขาไปติดเชือก กรรมการก็จำเป็นต้องห้ามนะครับ ก็ปล่อยโอกาสทองหลุดมือไปเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวของอากิฟก็ฟื้นโคตรเร็วนะ ส่วนตัวรถถังก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อยู่นะครับท่านผู้ชม ก็คือแบบว่าจะนับอะไรส่วนมากก็จะไปถามคนที่อยู่ข้างล่างนะครับ ทั้งที่ตัวเองอยู่ข้างบนนะครับ รถถังก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับในคู่มวย มันก็เลยทำให้คู่นี้เกิดดราม่านะครับ เกิดคู่เดียวยังไม่พอยังมาเกิดคู่ที่2นะก็คือก้องธรณีส.สมหมายเจอกับอัสลามจอนออติคอฟคู่นี้ก็จะเป็นฝ่ายอัสลามจอนออติคอฟนะครับเป็นฝ่ายชนะก้องธรณีไปได้นะครับ ตัวชนะนี้ก็ไม่ใช่เรื่องดราม่านะครับ แต่ยังไปดราม่าตรงที่นะครับ จังหวะหนึ่งนะครับที่ก้องธรณีต่อยเข้าไปที่ท้องของอัสลามจอนนะครับ ตัวบิดตัวงอนะครับ มือแตะพื้นเลยนะครับ เข้าไปถามนักมวยเฉยเลยว่าเป็นอะไรไหมนะครับ แทนที่จะเข้าไปนับตัวของนักมวยเขาไม่อยากโดนนับเขาก็พูดโดนคงโดนแขนไปอะไรก็แล้วแต่นะท่านผู้ชม แต่จากภาพช้านะมันเฉียวแขนไปจริงๆนะครับ แต่มันไปโดนท้องน้อยนะครับ ตอนนั้นนะครับภาพช้าก็คืออัสลามจอนนะครับหันหน้าออกก้มหน้านะครับทำสีหน้าแบบเจ็บจุกนะครับ แล้วก็ก้มตัวลงนะครับ เรียกได้ว่าท้องพับก็ว่าได้ แต่กรรมการเดินเข้าไปห้ามหาอัสลามจอนบอกว่าเอ้ยเป็นอะไรไหมอะไรประมาณนี้ อัสลามจอนก็บอกว่าเอ้ยมันโดนแขนมันโดนแขนอะไรแบบนี้ สุดท้ายกรรมการเชื่อนะครับท่านผู้ชมก็เลยจังหวะนี้ก้องธรณีก็เลยไม่ได้นับนะครับ แต่ถึงจะได้นับนี้ผมก็มองว่ายังแพ้อยู่นะครับ เพราะว่าเขาไม่เดินนะครับ จะไม่รู้จะไปกลัวอัสลามจอนอะไรนะครับ ฝีมือก็อาวุธหนักกว่านะครับ ฝีมือก็พอๆกันนะ แต่อาวุธนี่โคตรหนักนะครับ แต่ไม่เดินบทเดินบี้ ก็มาเล่นเชิงกับอัสลามจอนกล้าๆกลัวๆแบบนี้ก็แพ้อยู่ดีครับถึงได้นับจังหวะนั้นก็ยังแพ้นะครับสำหรับคู่ก้องธรณีนะแพ้จริงๆนะมันก็มีหลายๆไฟต์นะครับที่ก้องธรณีเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือหลายๆ คนก็บอกให้พัฒนาจุดนี้ ก้องธรณีก็บอกว่าตัวเองจะพัฒนานะครับแต่ยิ่งพัฒนายิ่งแย่กว่าเดิม ยิ่งไม่กล้าออกอาวุธกว่าเดิมนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าถ้าเขาออกอาวุธเยอะขึ้นหนักขึ้นแบบนี้นะครับยังไงก็มีสิทธิ์ถึงแชมป์โลกนะครับแต่มาออกแบบนี้ ยังอีกนานนะครับท่านผู้ชมไม่ยอมพัฒนาแบบนี้อีกนานเลย ไม่รู้จะกลัวอะไรนะคนเหมือนกัน มันโดนมันก็ร่วงได้ แต่ไม่ออกอาวุธเลยนี่ผมรับไม่ได้นะครับ ส่วนรถถังก็ให้ความเห็นนะครับสำหรับคู่นี้นะครับรถถังก็มองว่าควรนับนะครับ หน้างอคอพับแบบปลาทูตอนนั้นนะครับ ยังไงก็ต้องนับนะครับ แต่ไปถามเฉยเลยนะครับ ถ้าเข้าไปเราต้องเข้าไปนับนะครับ เข้าไปถามทำไมประมาณนี้นะ แต่ถึงจะได้นับก็แพ้เหมือนเดิมก็คนละเรื่องกันนะครับ ผมพูดถึงเรื่องที่ควรโดนไหมผมก็บอกว่าควรโดนนะ แต่ว่าโดนแล้วก็ยังแพ้เหมือนเดิมนั่นแหละ และก็ยังมีคู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคู่ของพระจันทร์ฉายนะครับที่แพ้นะครับรถถังก็ให้พูดถึงนะครับเรื่องเข่านะครับ พระจันทร์ฉายแทงเข่าแล้วก่อนนี่ไม่ได้เลยนะครับแบบกรรมการเตือนแทบจะด่าแล้วนะที่จริงกรรมการนี่ก็ควรเข้าไปแยกนะครับ ไม่ใช่เข้าไปเตือนนะเพราะว่าเขาโยนเข่าไปก่อนแล้วเขากอดทีหลังนะครับ ที่จริงเราเข้ามาเราต้องบอกเราต้องจับแยกนะครับ ไม่ใช่จับเตือนมันคนละเรื่องกันนะครับ ก็เลยสังเกตนะไฟต์นี้พระจันทร์ฉายใช้เข่าไม่ได้เลยนะครับโดนเตือนตลอดเลยนะแต่ถึงแม้จะใช้เข่าได้ ผมก็ยังมองว่ายังแพ้อยู่ดีนะสปีดหมัดฝีมืออะไรมันสู้ไม่ได้เลยนะไฟต์นี้ ช้าช้ากว่าเดิมอีกนะครับสำหรับพระจันทร์ฉาย ถ้าจะเดินตั้งแต่ยกแรกนะครับ ก็มีโอกาสชนะอยู่นะครับ แต่ยกหนึ่งยกสองพระจันทร์ฉายไม่เดินนะพอถึงยกสามแล้วตัวเองไม่มีแรงแล้วนะครับ ถึงจะทำได้ดีในช่วงปลายๆยกนะครับ แต่มันไม่พอนะครับ ถ้าจะเร่งต้องเร่งตั้งแต่ต้นยกนะครับ ต้องซ้อมให้หนักขึ้น บริหารแรงให้ดีขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้นะมาเร่งท้ายยกนะครับ หมัดก็พอๆกับโจนาธานดีเบล่านะครับ แต่ไปเร่งตอนท้ายยกนะมันไม่มีผลนะ เพราะว่ามันจะกดนับคนก็ไม่ได้นะ เพราะว่าแรงเราหมดแล้ว ก็เลยแพ้ไปแบบตามระเบียบแพ้ทุกยกก็สรุปเลยนะครับ รายการ ONE Fight Night นะครับ ก็โดนเก็บทั้งหมดนะนักมวยไทยโดนเก็บไป 3 คน ต่อย 3 คนโดนเก็บ 3 คนนะครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นยุคของต่างชาตินะครับท่านผู้ชม อนาคตก็อาจจะไม่มีนักมวยไทยที่เป็นแชมป์นะอาจจะเป็นแต่ต่างชาตินะเป็นแชมป์มวยไทย ยิ่งเป็นรุ่นของรถถังก็ยังมีแต่สิงสาราสัตว์เลยนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอาคีฟ เป็นอัสลัมจอน เป็นอัสดุลา อิมานนากาซาลีเอฟ โอ้ ยิ่งหนักเลยไอตัวกาซาลีเอฟเนี่ย ตัวนี้มันเป็นนักมวยที่เก่งมากๆนะ ผมยอมรับเลยนะ เพราะว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอก ความเร็วความหนักอะไรมาอยู่ในตัวไอตัวผอมๆนี้หมดเลยนะท่านผู้ชม เตะก้านคอยอดมวย 3 พ.ศ. หลับคาตีนนะครับ ไม่ธรรมดา และก็มีคนที่มีแววเป็นแชมป์มากที่สุดแล้วนะครับ น่าจะเอามาเจอกับอาคีฟนะ ว่าใครจะเป็นของจริงนะครับ สำหรับสองคนนี้ ใครชนะแล้วก็เอาไปชิงแชมป์กับรถถังเลยนะครับ ตอนนี้เห็นดีเห็นงามนะครับ จัดให้ต่างชาติเจอต่างชาติหน่อยนะครับ เจอกับนักมวยไทย นักมวยไทยชอบจะแพ้กันนะท่านผู้ชม เป็นรายการที่นักมวยไทยโดนน็อกมากที่สุดในโลกเลยนะ สำหรับวันแชมเปี้ยนชิพ แต่ยังไงก็รอชมรอเชียร์นะครับ สำหรับอาคีฟถ้าจะเจอกับรถถังเนี่ยก็เห็นดีเห็นงามนะ เพราะว่าเขาเรียกหารถถังมาแล้วนะ ผมก็อยากให้เจอกับรถถังจริงๆนะครับ ว่าปากจะแจ๋วได้หรือไม่ หรืออาจจะวิ่งลงเวทีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ และทุกคนคิดว่าอยากให้รถถังเจอใครในอนาคตนะครับ สำหรับชาวต่างชาติที่ขึ้นมาสองคนนะ ก็จะมีอัสลัมจอน และก็อาคีฟ กุลูซาดานะ ถ้าเจอกับต่างชาติได้ อยากให้รถถังเจอใครนะครับ หรือว่าจะเพิ่มอัชชาดุลามาอีกคนนะครับ ระหว่างอาคีฟปะทะรถถัง อัชชาดุลาปะทะรถถัง แล้วก็อัสลัมจอนปะทะรถถังนะครับ คิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็คอมเมนต์กันลงมานะท่านผู้ชม ส่วนใครจะวิ่งใครจะถอยก็มารอลุ้นรอชมกันนะ เพราะว่ารถถังก็ไม่ใช่นักมวยขี้หมูขี้หมานะ แต่เจอกับนักมวยอ่อนๆก็เยอะอยู่นะครับ แต่เขาเก่งนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เก่ง เก่ง แต่ว่าการประกบคู่มวยของบอสแต่ละตัวก็ไม่คณามือรถถังเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเอาคนแก่มาต่อยกับรถถัง เอาเดนิสมาต่อยแบบนี้ มันก็รู้ผลตั้งแต่ยังไม่ได้ต่อยแล้วนะ เอาแอสคา ทาวาเรสตัวนี้ยิ่งหนักเลยนะ แต่ก็ยังมีคนที่เก่งๆนะครับ ที่เอามาเจอรถถังนะ โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นะครับ นี่นะครับ เขาก็พิสูจน์แล้วนะ รถถังก็เก่งนะครับ แต่บอสประกบคู่มวยห่างไปหน่อยนะ แต่ตอนนี้มีแต่สิงสาราสัตว์ในรุ่นนี้ ยังไงก็เจอแต่ตัวเป้งๆนะท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปแต่ละคลิป แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไป